สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ เรื่องของชื่อเสียงและเกียรติคุณนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนก็ย่อมที่จะรักและหวงแหนด้วยกันทั้งนั้นนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ กฎหมายก็ได้บัญญัติให้ความคุ้มครองไว้นะครับ ดังนั้นถ้าหากผู้ใดใส่ความผู้อื่น ไม่ว่าจะด้วยวิธีการใดก็ตาม อันเป็นเหตุให้ผู้อื่น ต้องได้รับความเสื่อมเสียต่อชื่อเสียงและเกียรติคุณแล้ว จะถือว่าบุคคลนั้นมีความผิดตามกฎหมายฐานหมิ่นประมาทครับ ความผิดฐานหมิ่นประมาทนั้น มีหลายลักษณะด้วยกัน แต่จะมีลักษณะใดบ้างนั้น รายการในวันนี้ มีกรณีตัวอย่างเป็นละครให้ท่านได้ชมครับ เมื่อท่านได้ชมแล้ว ลองวินิจฉัยดูนะครับว่าการกระทำของตัวละครในกรณีตัวอย่างดังกล่าวนั้น จะถือเป็นความผิดต่อชื่อเสียงหรือไม่อย่างไร จากนั้นรองศาสตราจารย์สุจินตนาชุมวิสูตรอาจารย์ประจำสาขาวิชานิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งให้เกียรติเป็นวิทยากรในรายการจะอธิบายให้ทราบครับ เหตุการณ์ในกรณีตัวอย่างแรกจะเป็นอย่างไรนั้น ขอเชิญท่านติดตามชมครับ
อุ้ยพี่แข
อ้าว
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ มาซื้อของเหรอคะ
ไงคะ ค่ะไงคะได้แล้วยังคะ
ค่ะ เนี่ยเสื้อตัวนี้สวยจังเลยค่ะ
ค่ะ
สบายดีเหรอคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคือเมาส์มีเรื่องคาใจอยู่นิดนึงอะค่ะ
ค่ะ มีอะไรเหรอคะ
ก็เรื่องหลานสาวนะคะหนูดาวนะคะ
ค่ะค่ะ มีอะไรเหรอ
ได้ข่าวว่าเขาไปเสียทีผู้ชายนะคะเราจะต้องแต่งงานแต่งการกันน่ะจริงหรือเปล่าคะ
อ๋อ เรื่องนี้นะคะ พี่เมาส์แขก็อายอายเขาอยู่เหมือนกันละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยยายดาวเนี่ยค่ะ ก็ไปเสียท่าเข้ามาจริงๆอะค่ะตอนนี้พ่อแม่เขารู้
อ๋อ
ก็เลยจับให้แต่งงานค่ะ
ค่ะ
เนี่ยสินสอดทองมั่นก็ไม่ได้เลยนะคะ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ พี่เมารู้เลยไปแล้วพี่เมาอย่าโทษไปนะคะ
ค่ะ รับรองค่ะคุณแขรับรองไม่พูดเด็ดขาดเลยจะเหยียบไว้ตรงนี้ละค่ะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะแล้วได้อะไรยังคะเนี่ยเสื้อตัวนี้สวยจังเลย
โอ้ยไม่เลยก็กำลังดูอยู่ค่ะงั้น
ค่ะ
เมาส์ขอตัวเลยนะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ดีค่ะ
อ้าวแป๊ว เธอมางานนี้ด้วยเหรอจ๊ะเนี่ย
มาสิจ๊ะสินค้าราคาถูกเนี่ยฉันไม่พลาดอยู่แล้ว แล้วเธอละได้อะไรยังจ๊ะได้ข่าวไหม
ยังเหมือนกันเพิ่งมา
ได้ข่าวไหมว่า
แล้วเมาก็เล่าเรื่องของดาวที่ตนได้ยินมาจากแขให้แป๊วฟัง
แต่ฉันเนี่ยนะได้ยินมาจากยายแขเลยแหละ
ว่าไงได้ยิน
ยายแขเนี่ยเล่าฉันฟังเองเลยหลานสาวเนี่ยเขาได้เสียท่าผู้ชายแล้วก็ต้องแต่งงานแต่งการกันไปนั่นแหละแต่ฉันไม่รู้นะจะจริงหรือไม่จริงนะนี่ฉันเห็นเธอเป็นเพื่อนนะ
อืม อืม อืม
เธอห้ามไปเล่าให้ใครฟังเด็ดขาดเลยนะห้ามเลยเหยียบเอาไว้เลยนะเหยียบ
ไม่เล่าหรอกฉันจะเหยียบไว้แค่นี้เลยสัญญาเลยฉันจะเหยียบแล้วรับรองได้
เธอสัญญานะ รับรองนะเหยียบให้สนิทเลยนะอย่าไปเล่าให้ใครฟังเลยนะจ๊ะ
อ่า จ้า
ไม่ต้องเหยียบหรอกค่ะ ดาวได้ยินหมดแล้ว
ว้ายดาว
ว้ายหนูดาว
ดาว
ชาวบ้านน่ะชอบเมาส์จริงเลยนะทำไมเป็นคนแบบนี้โตแล้วนะ
ว้ายตายแล้วเธอ ว้ายตาย
กรณีตัวอย่างนี้ แขเป็นคนแรก ที่เล่าเรื่องของดาวให้เมาส์ฟัง แล้วเมาส์ก็นำเรื่องที่ได้ฟังจากแขนั้นไปเล่าให้แป๊วฟังต่อ ท่านผู้ชมคิดว่าการกระทำของแขและเมาส์จะถือเป็นความผิดหรือไม่ครับ แขและเมาส์ จะมีความผิดหรือไม่อย่างไรนั้น รองศาสตราจารย์สุจินตนาชูมิสูตรจะอธิบายให้ทราบครับ
ท่านผู้ชมชมละครเรื่องนี้แล้วนะคะดิฉันเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงจะนึกถึงภาษิตโบราณบทหนึ่งนะคะที่กล่าวว่าอนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหินนะคะแต่ท่านผู้ชมคะถ้าการนินทากาเลนั้นเนี่ยนะคะเป็นการนินทาผู้อื่นต่อบุคคลที่3โดยทำให้ผู้อื่นนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังนะคะผู้ที่นินทานั้นก็จะต้องมีความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องรับโทษทางอาญาทีเดียวค่ะจากตัวอย่างในละครนะคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าตอนแรกนั้นเนี่ยนะคะเมาส์เดินมานะคะแล้วก็มาถามแขเกี่ยวกับเรื่องของหนูดาวและแขก็ได้เล่าถึงเรื่องของหนูดาวในส่วนที่เกี่ยวกับความประพฤติที่ไม่ดีของหนูดาวนะคะว่าหนูดาวนั้นเคยได้เสียกับผู้ชายจนกระทั่งพ่อแม่ต้องจับแต่งงานอะไรทำนองนี้นะคะกรณีอย่างนี้จะเห็นได้ว่าแขนั้นได้ใส่ความหนูดาวต่อเมาส์ซึ่งเป็นบุคคลที่3แล้วล่ะค่ะและกรณีอย่างนี้นะคะย่อมจะทำให้หนูดาวเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นแล้วก็ถูกเกลียดชังแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะแขจึงมีความผิดฐานหมิ่นประมาทหนูดาวค่ะและต่อมานะคะเมื่อเมาส์ได้เดินต่อมาแล้วก็ได้มาเจอแป๊วนะคะเมาส์ได้เล่าเรื่องที่ตัวเองได้ยินจากแขนั้นให้แป๊วฟังเมื่อแป๊วได้รับฟังข้อความเช่นนั้นนะคะย่อมจะทำให้แป๊วนั้นเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับหนูดาวนะคะดังนั้นหนูดาวจึงถือว่าเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชังจากแป๊วแล้วล่ะค่ะดังนั้นนะคะการที่เมาส์ได้เล่าเรื่องหนูดาวให้แก่แป๊วฟังไม่ว่าเมาส์จะพูดว่าตนเองไม่ได้พูดเองนะแต่ว่าได้ยินมาจากแขเล่าหรือแม้แต่จะพูดถึงขั้นว่าตนเองก็ไม่เชื่อว่าเรื่องนั้นจะเป็นความจริงก็ตามกรณีนี้ก็ถือว่า เมาส์นั้นมีความผิดฐานหมิ่นประมาทแล้วล่ะค่ะ
การกระทำของแขและเมานั้น ถือเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อไปเป็นเหตุการณ์ในกรณีตัวอย่างที่2ขอเชิญชมครับ
นายชมและนายวัด ต่างก็ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นกรรมการสภาเทศบาลแห่งหนึ่ง นายวัดซึ่งเป็นคู่แข่งได้พิมพ์ใบปลิวโฆษณาเกี่ยวกับการกระทำของนายชมซึ่งมีข้อความอันเป็นความจริงติดประกาศไว้ว่า นายชมได้ทำการค้ากับร้านสหกรณ์สมัยนายอ่อนเป็นผู้จัดการโดยรับนมและบุหรี่ไปขายแล้วไม่นำเงินมาให้ร้านสหกรณ์จำนวน 20,000 บาท และจ่ายเช็คไม่มีเงินให้จำนวน 10,000 บาท เมื่อผมนายวัดเข้าไปรับงานผู้จัดการทีหลังจึงรื้อเรื่องขึ้นมาฟ้องร้องดำเนินคดีเรียกเงินให้ร้านสหกรณ์สำเร็จ ขณะนี้นายชมยังคงผ่อนชำระให้ร้านสหกรณ์ตามคำสั่งศาลอยู่
การที่ในวัด ได้พิมพ์ใบปลิวโฆษณา เกี่ยวกับการกระทำของนายชมซึ่งมีข้อความอันเป็นความจริงนั้น ท่านผู้ชมคิดว่าการกระทำของนายวัดจะถือเป็นความผิดหรือไม่ครับ นายวัด จะมีความผิดหรือไม่อย่างไรนั้น รองศาสตราจารย์สุจินตนาชูมิสูตร จะอธิบายให้ทราบครับ
ท่านผู้ชมคะท่านผู้ชมชมละครเรื่องนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมคงจะเห็นว่ากรณีนี้นะคะการที่นายวัดได้พิมพ์ใบปลิวโฆษณาที่กล่าวถึงการกระทำต่างๆของนายชมนะคะว่านายชมได้ไปกระทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่ไม่ดีนั้นเนี่ยกรณีนี้ถือว่าในวัดนั้นได้ใส่ความนายชมแล้วนะคะแล้วถ้าเกิดว่ามีบุคคลอื่นนั้นได้อ่านข้อความในใบโฆษณานั้นเนี่ยย่อมจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับนายชมนะคะ ดังนั้นจึงทำให้นายชมนั้นอาจจะเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นแล้วก็ถูกเกลียดชังได้เพราะฉะนั้นกรณีนี้จึงถือว่านายวัดนั้นมีความผิดฐานหมิ่นประมาทแล้วล่ะค่ะ แล้วการกระทำของนายวัดนะคะที่หมิ่นประมาทโดยทำให้บุคคลที่3ทราบแพร่หลายไปด้วยวิธีโฆษณาเช่นนี้เนี่ยย่อมที่จะทำให้นายชมผู้ซึ่งถูกหมิ่นประมาทนั้นเสียหายมากขึ้นไปอีกค่ะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะคะกฎหมายเขาก็เลยบัญญัติให้การหมิ่นประมาทด้วยวิธีโฆษณาเช่นนี้เนี่ย มีโทษหนักกว่าการหมิ่นประมาทธรรมดาค่ะ
การที่ในวัด ได้พิมพ์ใบปลิวโฆษณา เกี่ยวกับการกระทำของนายชม ซึ่งมีข้อความอันเป็นความจริงนั้น ก็ถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นเหตุการณ์ในกรณีตัวอย่างที่3ขอเชิญชมครับ
ในงานสวดพระอภิธรรมศพนายแจ้งซึ่งเป็นบิดาของนายสมชาย นายสมชายได้ให้นางสาวฝนซึ่งเป็นคู่หมั้นมาช่วยต้อนรับแขกที่มาร่วมงาน
สวัสดีค่ะป้าก้อย
อ๋อสวัสดีจ้าหนูฝน
สวัสดี
เนี่ยป้าได้ข่าวว่าหนูจะแต่งงานกับพ่อสมชายเขาเหรอจ้า
ค่ะ แต่พอดีคุณพ่อของพี่สมชายเขาเสียชีวิตซะก่อนก็เลยต้องเลื่อนงานแต่งงานไปนะคะป้า
นี่หนูอย่าว่าป้าชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขาเลยนะหนูไม่รู้หรอว่าในแจ้งเนี่ยเขาวิกลจริต เหมือนกับบรรพบุรุษของเขาถ้าหนูแต่งงานไปกับนายสมชายเนี่ยนะเขาก็อาจจะวิกลจริตตายตั้งแต่ยังหนุ่มๆเหมือนกันนะ
เหรอคะป้าหนูไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะเนี่ย
คนรุ่นป้าเนี่ยเขารู้กันทั้งนั้นน่ะหนูนะว่าบรรพบุรุษของตระกูลเนี่ยเป็นวิกลจริตตั้งแต่ทวดปู่ในแจ้งนะคะแล้วถ้าสมชายเนี่ยหนูแต่งงานกับเขาไปเขาอาจจะวิกลจริตแล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่มๆเหมือนกันนะป้าเสียดายไม่อยากให้หนูเป็นม่ายตั้งแต่สาวๆป้าเลยมาเตือนเอาไว้
ค่ะขอบคุณค่ะป้าถ้าหนูรู้ว่าตระกูลเนี้ยวิกลจริตนะคะหนูก็คงไม่มั่นกับลูกชายเขาหรอกค่ะค่ะแล้วหนูจะถอนมั่นกับสมชายนะคะป้า
ป้าไปก่อนนะ
ค่ะ
กรณีตัวอย่างนี้ ท่านผู้ชมคิดว่านางก้อนหรือป้าก้อนของนางสาวฝนนั้นจะมีความผิดหรือไม่ครับ นางก้อนจะมีความผิดหรือไม่อย่างไรนั้น เราไปฟังคำอธิบายจากรองศาสตราจารย์สุจินตนา ชุมวิสูตรกันครับ
ท่านผู้ชมชมละครเรื่องนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่ากรณีนี้ป้าก้อนนั้นดูจะหวังดีกับหนูฝนนะคะแต่ความหวังดีของป้าก้อนนี้ค่ะเป็นการใส่ความผู้ตายคือนายแจ้งต่อบุคคลที่3คือหนูฝนนะคะซึ่งการใส่ความเช่นนี้ย่อมจะทำให้คนเป็นคือนายสมชายซึ่งเป็นลูกของนายแจ้งนั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังได้ค่ะเพราะว่าป้าก้อนนั้นเนี่ยได้ไปพูดกับหนูฝนบอกว่า นายแจ้งที่ตายนั้นเนี่ยนะคะเป็นคนวิกลจริตแล้วก็ตายด้วยโรควิกลจริตนั้นเหมือนพ่อเหมือนปู่ของนายแจ้งซึ่งกรณีเช่นนี้ค่ะย่อมจะทำให้หนูฝนมองได้ว่าสมชายซึ่งเป็นลูกของนายแจ้งนั้นอาจจะตายด้วยการวิกลจริตเหมือนพ่อเหมือนปู่เหมือนทวดของเขาก็ได้เพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะเมื่อป้าก้อนนั้นได้ใส่ความผู้ตายจนเป็นเหตุให้คนเป็นคือนายสมชายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังเช่นนี้ป้าก้อนจึงมีความผิดฐานใส่ความผู้ตายเป็นเหตุให้คนเป็นเสียชื่อเสียงป้าก้อนจึงมีความผิดฐานหมิ่นประมาทคนตายค่ะ
เมื่อทราบว่าการกระทำดังกล่าวถือเป็นความผิดแล้ว ป้าก้อนแกคงจะเข็ดไปอีกนานแล้วครับ ต่อไปเป็นเหตุการณ์ในกรณีตัวอย่างที่ 4 ขอเชิญชมครับ
นายเดชและนางฝ้ายเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และทั้งสองก็ทำงานอยู่ที่เดียวกัน
อ๋อให้เซ็นอนุมัตินี่เหรอ
ค่ะช่วยเซ็นตรงนี้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวค่อยเซ็นก็ได้
นายเดชได้แอบมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาว
ต้องคิดก่อนที่จะเซ็น
ขอบคุณค่ะ
กับนางสาวทิพย์ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานโดยนางฝ้ายไม่ทราบมาก่อน
พูด
อุ้ยจริงเหรอ
เอาแหวนเพชรเลย
เอาวงใหญ่ๆหน่อยนะ
จนกระทั่งนางฝ้ายและเพื่อนร่วมงานได้มาติดต่องานกับนายเดช
อุ๊ย ทิพย์เธอทำงี้ได้ไงอ่ะเธอเป็นข้าราชการนะ
อะไร อะไร
เธอจะแย่งผัวฉันเหรอ
นี่เธอเข้าใจผิดหรือเปล่า
ดูสิเธอจะมีความผิดไหม
นี่เธอเข้าใจผิดแล้วนะฉันเอาเอกสารมาให้เซ็น
ไหนเป็นอะไรไหนไม่เห็นมีเลยอย่าพูดเลย
นี่เลย
เธอตัวดีเลยนี้ต้องฟ้องหัวหน้าอย่างเงี้ย
นางฝ้าย ได้พูดกับนางสาวทิพย์ต่อหน้าเพื่อนร่วมงานด้วยความหึงหวงว่า ทิพย์เธอเป็นข้าราชการนะเธอจะแย่งผัวฉัน ดูซิว่าจะมีความผิดไหม ท่านผู้ชมคิดว่า คำพูดดังกล่าวนี้ จะถือเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือไม่ครับ ฝ่ายที่สนับสนุนนางฝ้ายก็คงบอกว่าไม่ผิด แต่ฝ่ายที่สนับสนุนนางสาวทิพย์ ก็คงบอกว่าผิด นางฝ้ายจะผิดหรือไม่ผิดอย่างไรนั้น รองศาสตราจารย์สุจินตนาชุมวิสูตรจะอธิบายให้ทราบครับ
ท่านผู้ชมชมจากละครเรื่องนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมคงจะเห็นว่าเมื่อนางฝ้ายนะคะเดินเข้ามากับเพื่อน แล้วก็มาเห็นนางสาวทิพย์กำลังคอเคลียอีอ้อกับสามีของตนเองนะคะนางฝ้ายก็เกิดความหึงหวงขึ้นมาก็เลยกล่าววาจาที่ไม่ดีกับนางสาวทิพย์ไปนะคะโดยวาจาที่กล่าวนี้เนี่ยทำให้นางสาวทิพย์นั้นเสียหายแล้วก็เสียชื่อเสียงได้โดยนางฝ้ายได้กล่าวถึงความประพฤติว่าคุณเป็นข้าราชการนะคะทำอย่างนี้ได้อย่างไรดูซิจะผิดไหมอย่างไรนะคะซึ่งผู้ที่ได้รับฟังถ้อยคำอย่างนี้เนี่ยย่อมจะมองได้ว่านางสาวทิพย์นั้นเป็นผู้หญิงไม่ดีชอบแย่งสามีคนอื่นอะไรอย่างนี้นะคะกรณีอย่างนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าถึงแม้ว่านางฝ้ายนี้จะได้กล่าวกับนางสาวทิพย์เองนะคะแต่ นางฝ้ายนั้นย่อมจะต้องเล็งเห็นได้ว่าเพื่อนที่เดินมากับนางฝ้ายนั้นจะต้องได้ยินถ้อยคำที่นางฝ้ายกล่าวนะคะและย่อมเกิดความรู้สึกที่ไม่ดีกับนางสาวทิพย์เพราะฉะนั้นกรณีอย่างนี้ค่ะเมื่อนางฝ้ายได้กล่าวถ้อยคำเช่นนั้นจึงถือว่านางฝ้ายนี้ได้ใส่ความนางสาวทิพย์นะคะแล้วย่อมที่จะทำให้นางสาวทิพย์นั้นเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นถูกเกลียดชังจากเพื่อนที่เดินมาด้วยกันนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะนางฝ้ายจึงมีความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะแต่เนื่องจากว่ากรณีเช่นนี้นะคะกฎหมายได้บัญญัติยกเว้นความผิดไว้ค่ะว่า กรณีที่บุคคลใดนะคะได้กระทำไปด้วยความชอบธรรมนะคะและป้องกันส่วนได้เสียของตนตามคลองธรรมบุคคลนั้นจะได้รับการยกเว้นความผิดฐานหมิ่นประมาทกรณีนางฝ้ายนี้นะคะได้พูดถ้อยคำเช่นนั้นก็เพราะความหึงหวงแล้วก็พูดไปด้วยความชอบธรรมเป็นการป้องกันส่วนได้เสียของตนตามคลองธรรมเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะนางฝ้ายจึงไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะ
นางฝ้ายได้รับการยกเว้นความผิดฐานหมิ่นประมาท เพราะเป็นการป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามคลองธรรมครับ แต่ถ้าหากนางฝ้ายไปกระทำการอื่นใดที่เกินเลยไปกว่านี้ ก็ไม่แน่นะครับว่าจะได้รับการยกเว้นความผิดอีก ต่อไปเป็นเหตุการณ์ในกรณีตัวอย่างที่ 5 ขอเชิญชมครับ
เกือบ2,000แล้วบางทีเราลงทุนไปแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าคนที่จะมากินเรา มากไหมเฉลี่ยต่อวันแต่ว่าธุรกิจตัวนี้ที่พี่กำลังจะพูดอยู่เนี่ยเป็นแค่แบบ
เฮ้ยนายรัฐมาคนเดียวเหรอ
การสร้างเครือข่าย
เออแล้วเป็นไงอ่ะ
เออเฮ้ยเมื่อคืนนายไปงานบอลมาเปล่า
จะไปได้ยังไงแล้วอดนอนมาตั้งหลายคืนแล้วแล้วนายล่ะไปมาหรือเปล่า
เออ โอ้ยไปแต่งานนี้จะพลาดได้ยังไงแล้ว
แล้วเป็นไงสนุกไหมล่ะ
โอ้ยมันมากเลยว่ะเฮ้ยไอ้นวลแฟนเก่านายอ่ะได้เป็นเทพีด้วยนะเว้ย ไอ้หนุ่มๆมาเทคะแนนได้เพียบเลย
เอ้ยพวกนางโง่เอ้ยชาวบ้านก็รู้กันทั้งนั้นน่ะนวลน่ะเคยได้เสียค่ามาแล้ว
จริงเหรอวะ
เออ
เฮ้ย
รัฐในพูดอย่างนี้ได้ยังไงฉันเสียหายนะ
อ้าวแล้วมันจริงหรือเปล่าล่ะแม่เทพีงานบอล
ฉันจะฟ้องร้องแกว่าแกหมิ่นประมาทฉัน
อ้าว
เมื่อนางสาวนวล ได้ฟ้องร้องคดีนี้ต่อศาลแล้ว ท่านผู้ชมคิดว่านายรัฐ จะขอพิสูจน์ความจริงต่อศาลว่านางสาวนวลนั้นเคยได้เสียกับตนมาแล้วจริงๆ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องรับโทษได้หรือไม่ครับ นายรัฐ จะขอพิสูจน์ความจริงต่อศาลได้หรือไม่ได้อย่างไรนั้น เราไปฟังคำอธิบายจากรองศาสตราจารย์สุจินตนาชูวิสูตรกันครับ
ในความผิดฐานหมิ่นประมาทนี้เนี่ยนะคะ ข้อความที่หมิ่นประมาทนั้นอาจจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องไม่จริงก็ได้นะคะหรือแม้ผู้พูดที่พูดไปบอกว่าเรื่องที่ตนพูดนั้นเป็นความจริงแล้วก็สามารถจะยืนยันได้ว่าสิ่งที่พูดนั้นจริงผู้พูดนั้นก็ยังมีความผิดฐานหมิ่นประมาทค่ะ อย่างที่พวกเราเคยได้ยินกันว่ายิ่งจริงยิ่งหมิ่นอะไรทำนองนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะกฎหมายเขาก็สามารถที่จะให้พิสูจน์ได้ว่า ถ้าผู้ที่ถูกหาว่าหมิ่นประมาทนั้นนะคะพิสูจน์ว่าเรื่องที่ตนพูดนั้นเป็นความจริงผู้นั้นก็จะได้รับการยกเว้นโทษค่ะ แต่ว่าการขอพิสูจน์เช่นนี้นี่ไม่ได้พิสูจน์ได้ทุกกรณีนะคะเพราะกฎหมายบัญญัติให้เฉพาะบางกรณีเท่านั้นค่ะซึ่งถ้าการพิสูจน์นั้นไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนแล้วการพิสูจน์นั้นเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะกฎหมายก็ห้ามไม่ให้พิสูจน์ค่ะอย่างกรณีของนายรัฐนะคะที่พูดถึงนางสาวนวลเทพีงานบอลนะคะโดยได้กล่าวกับบุคคลอื่นๆว่านางสาวนวลนั้นเนี่ยเคยได้เสียกับตนมาก่อนกรณีอย่างนี้ย่อมจะเห็นได้ชัดเลยค่ะว่านายรัฐนั้นทำให้นางสาวนวลเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นและถูกเกลียดชังแล้วเพราะฉะนั้นกรณีนี้นะคะนายรัฐจึงมีความผิดฐานหมิ่นประมาทนางสาวนวลแล้วค่ะ และนายรัฐก็ไม่สามารถที่จะขอพิสูจน์ได้ว่าคำพูดของตนเองนั้นเป็นความจริงเนื่องจากเรื่องที่นายรัฐพูดนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะแล้วการพิสูจน์ก็ไม่เป็นประโยชน์ของประชาชนเพราะฉะนั้นนายรัฐจึงไม่สามารถที่จะพิสูจน์เพื่อยกเว้นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กรณีนี้นะคะนายรัฐจึงยังมีความผิดฐานหมิ่นประมาทอยู่ค่ะ
เมื่อขอพิสูจน์ความจริงต่อศาลไม่ได้นายรัฐก็คงต้องรับโทษไปตามระเบียบละครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ จากกรณีตัวอย่างที่ทางรายการได้นำเสนอมาทั้ง5กรณีตัวอย่างนั้น ก็เป็นสาระความรู้ในความผิดเกี่ยวกับชื่อเสียงซึ่งได้แก่การหมิ่นประมาทการหมิ่นประมาทคนตายลักษณะการหมิ่นประมาท ข้อยกเว้นโทษและเหตุยกเว้นโทษในความผิดฐานหมิ่นประมาทครับ ผมหวังว่า กรณีตัวอย่างเหล่านี้ คงจะเป็นอุทาหรณ์เตือนใจในการดำเนินชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะครับ ผมขอขอบพระคุณ รองศาสตราจารย์สุจินตนาชุมวิสูตรเป็นอย่างยิ่งที่กรุณาให้เกียรติเป็นวิทยากร และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมครับ พบกันใหม่ในรายการครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
พูดไปนะคะ รับรองค่ะคุณแขรับรองไม่พูดเด็ดขาดเลยจะเหยียบไว้ตรงนี้ละค่ะเหยียบให้สนิทเลยนะอย่าไปเล่าให้ใครฟังเลยนะจ๊ะ
ไม่ต้องเหยียบหรอกค่ะดาวได้ยินหมด
ว้ายดาว
ชาวบ้านมันชอบเมาพูด
นายวัดซึ่งเป็นคู่แข่งได้พิมพ์ใบปลิวโฆษณาเกี่ยวกับการกระทำของนายชม ซึ่งมีข้อความอันเป็นความจริงติดประกาศไว้ว่า
หนูไม่รู้หรอว่านายแจ้งเนี่ยเขาวิกลจริต เหมือนกับบรรพบุรุษของเขา แล้วถ้าสมชายเนี่ยหนูแต่งงานกับเขาไปเขาอาจจะวิกลจริตแล้วก็เสียชีวิตตั้งแต่
เอฟเธอทำงี้ได้ไงอ่ะเธอเป็นข้าราชการนะ
อะไร
เธอจะแย่งผัวฉันเหรอนี่ต้องฟ้องหัวหน้าอย่างเงี้ย
ชาวบ้านเขารู้กันทั้งนั้นน่ะนวลน่ะเคยได้เสียค่ามาแล้ว
รัฐในพูดอย่างนี้ได้ยังไงฉันเสียหายนะ
อ้าวแล้วมันจริงหรือเปล่าล่ะนายเทพีงานบอล
ฉันจะฟ้องร้องแกว่าแกหมิ่นประมาทฉัน
อ้าว